ZeaPON Motorized Micro 2 รางสไลด์มอเตอร์เพื่อการถ่ายภาพเคลื่อนไหวที่เนียนนุ่ม เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์สำหรับงานวิดีโอ production มาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนะครับสำหรับคนที่ทำงานด้านงานถ่ายวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็น Vlog Blogger นักรีวิวนะครับคนที่ทำรายการประเภทต่างๆ ช่างภาพที่ต้องถ่ายวิดีโอ คุณจะถ่ายภาพเคลื่อนไหวแบบนุ่มๆได้เนี่ยคุณต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้ เคยเห็นในคลิปหลาย ๆ คลิปใช่ไหมครับว่าเวลาเขาถ่ายภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะมีการแบบ move กล้องด้วยนิดๆแล้วมันจะดูนุ่มนวลมากๆ ภาพแบบนั้นน่ะถ่ายด้วยอุปกรณ์แบบนี้ครับ เรียกว่ารางสไลด์แบบมอเตอร์นี่ถ้าคุณอยากจะเคลื่อนกล้องด้วยความนุ่มนวลให้มันมี movement แบบนิ่มๆนะครับ คุณต้องใช้อุปกรณ์แบบนี้ และอุปกรณ์แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่น ส่วนใหญ่จะมีราคาที่สูงมากๆเลย บางชุดเนี่ยอาจจะต้องใช้เงินซื้อสักประมาณ 5-6 หมื่นบาท ก็เป็นต้นทุนที่สูงพอสมควร แต่ยี่ห้อนี้นะครับ นี่คือ ZeaPON นะฮะรุ่น Motorized Micro 2 นะครับ วันนี้ผมมาแนะนำให้เพราะว่ามันทำงานได้ดีและมีราคาที่ประหยัดมาก ZeaPON Motorized Micro 2 นะครับ ชุดนี้เป็นชุด kit ซึ่งจะมีอุปกรณ์ทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันอยู่ในเซตนี้นะครับ ราคา 16,800 บาท ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณจะไปซื้อชุดนี้ของยี่ห้ออื่น คุณต้องใช้เงินเยอะกว่านี้แน่นอน ชุดนี้ได้อะไรบ้าง แบ่งออกเป็นกี่ส่วนนะครับ อันดับแรกผมให้ดูฐานล่างก่อนนะครับ ตัวแผ่นแบนๆตรงนี้นะฮะแล้วมีขายื่นออกมา นี่คือขาตั้งกล้องแบบ low profile นะครับ เอาไว้ใช้ตั้งบนพื้นโต๊ะนะฮะ หรือว่าทำให้เจ้าตัวรางสไลด์ตัวนี้เนี่ยสามารถไปวางบนอุปกรณ์หรือบนวัตถุพื้นผิวไหนก็ได้ tripod แบบ low profile ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Easy Lock นะครับ ราคาแยกนะครับ แยกชิ้น 3,150 บาท ชิ้นที่ 2 คือรางสไลด์ รางสไลด์แบบนี้ชื่อรุ่นว่า Micro 2 ครับ ชื่อ Micro 2 นี่คือชื่อของรางสไลด์เลยนะครับ ก็จะเป็นรางสไลด์ที่สามารถใช้งานแบบ manual ก็ได้ หรือใช้แบบมอเตอร์ก็ได้ เขาขายแยกชุดกันกับชุดมอเตอร์นะครับ คุณจะซื้อเฉพาะตัว Micro 2 ไปสไลด์ด้วยมือเองก็ได้ ถ้าเป็นคนอีสานเวลาสไลด์เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าสไลเดอร์ ถ้าเป็นคนเหนือเขาก็จะเรียกว่าสไลด์เจ้า คนใต้สไลด์ไม่ใช่น้ำมันระยอง <laughs> โอ้คนละอย่างกันนั่นแหละ คือถ้าคุณจะสไลด์เองเนี่ยคุณก็ไปซื้อ Micro 2 มาใช้ได้ ตัวนี้ราคาแยกนะครับอยู่ที่ 6,990 บาท ทีนี้ถ้าคุณอยากได้มอเตอร์ คุณต้องซื้อชุดมอเตอร์มาใส่ด้วย ชุดมอเตอร์เขาขายแยกเหมือนกันครับ ราคา 7,700 บาท ถ้ารวม 3 อย่าง 1 2 3 ทั้งเซตนี้นะครับ เอาเงินมารวมกันทั้งหมดนะครับ 3,100 บวก 6,990 บวก 7,700 บาท จะเป็นเงิน 17,840 บาท ถ้าคุณผู้ชมไปซื้อแยกจะต้องจ่ายถึง 17,840 บาท แต่ถ้าคุณซื้อเป็นเซ็ตคุณจะจ่ายแค่ 16,800 บาท มันถูกลงมา1,000เลย แล้วมันต้องใช้คู่กันทั้งหมดเลยนะครับ ชุดนี้ทั้งเซ็ตคือคุณมีแต่รางสไลด์ คุณไม่มีขา Easy Lock ที่เป็น low profile คุณจะวางบนโต๊ะถ่ายก็ไม่ได้ คุณต้องไปหาขาตั้งกล้องเพื่อที่ให้มันอยู่เท่านั้น แต่พอคุณมีชุดนี้ปุ๊บคุณไปวางถ่ายตรงไหนก็ได้ มันสะดวกกว่าเดิมนะฮะ แล้วพอมีชุดมอเตอร์ มันก็สามารถให้เราเคลื่อนกล้องแบบอัตโนมัติได้ โดยที่ไม่ต้องใช้มือเลื่อน นี่มันดีกว่าตรงนี้นะครับ มาดูสเปคของรางสไลด์กับตัวมอเตอร์กันนะครับ ตัวรางสไลด์เนี่ยเป็นรางสไลด์ที่ถ้าเราสไลด์แบบ manual นะครับ คือสไลด์เองเนี่ยมันจะได้ระยะประมาณ 54 เซนติเมตร แต่พอเราใส่ชุดมอเตอร์เข้าไปชุดมอเตอร์เขาจะกินพื้นที่ของรางสไลด์เข้ามา การขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์เนี่ยจะได้แค่ระยะ 40 เซนเท่านั้น ก็ต่างกันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์ตัวนี้เนี่ยใช้ไฟ 5 โวลต์นะครับ สามารถต่อสายไฟผ่าน USB ก็ได้ หรือจะใช้แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นี่จะเป็นเมาส์โซนี่นะครับแบบ PNF ถ้าคุณซื้อแบตเตอรี่ PNF สักประมาณเบอร์ 550 ตัวนั้นน่าจะ 4,000 มิลลิแอมมั้ง มันจะใช้ได้ 4 ชั่วโมงครับ แต่ตอนนี้ผมใส่ Sony PNF 970 เป็นแบตก้อนใหญ่เลย 6,600 มิลลิแอมจะทำให้มอเตอร์ตัวนี้ทำงานได้ถึง 14 ชั่วโมง ยาวนานมากๆนะครับ แล้วตัวมอเตอร์เองเนี่ยเขามี speed 3 ระดับด้วยกันนะครับ ตอนนี้ผมตั้ง speed เป็นสูงสุดอยู่นะครับ ผมกดเคลื่อนตัวมอเตอร์ให้ดูนะฮะ นี่ปื๊ด กล้องก็จะวิ่งแบบนี้ครับ นี่คือ speed เร็วสุดแล้วนะฮะ หลายคนบอกเร็วแค่นี้เองเหรอ
Okay.
อุ้ยสำหรับการถ่ายภาพวิดีโอเคลื่อนไหวนะครับ แค่นี้ถือว่าเร็วแล้วนะฮะ เพราะว่าถ้าคุณถ่ายภาพออกมาคุณต้องไปดูภาพที่คุณถ่ายครับ มันจะออกมาแบบไหลวิ่งปื๊ดเลย แล้วก็เราสามารถปรับได้ 3 ระดับครับ ผมปรับเป็นระดับช้าสุดให้ดู นี่ช้าสุดนี่คือนุ่มๆเลย เห็นไหมฮะ กล้องค่อยๆขยับเข้ามาหาหน้าผม นิดๆทีละนิดทีละนิดนี่นุ่มขนาดนี้เลยทีเดียวนะครับ 3 ระดับด้วยกัน ต่อด้วยเรื่องของน้ำหนักนะครับที่มอเตอร์เขาสามารถแบกน้ำหนักกล้อง แล้วก็สามารถลากไปมาบนรางมอเตอร์ของเขาได้นะครับ นั่นก็คือรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 4.5 กิโลโอ้โห น้ำหนักขนาดนี้นี่คือกล้องตัวหนึ่งกับเลนส์ตัวใหญ่ๆ ได้สบายๆเลยนะครับ 4.5 กิโล แล้วเขาไม่ได้แค่ทำงานในแนวระนาบอย่างนี้เท่านั้นนะครับ เขาสามารถทำงานแบบเอียงๆก็ได้ คือมอเตอร์เขาแข็งแรงมากนะครับ เดี๋ยวผมปลดล็อกให้ดู เดี๋ยวผมเอียงให้ดูนะครับ นี่ทำงานเอียงๆอย่างนี้ก็ได้ เอียง 45 องศา ขึ้นลงได้สบาย เห็นไหมฮะปื๊ดถ่ายแบบนี้ได้ คุณก็สามารถถ่าย dolly แบบว่า dolly in dolly out ได้นะครับ วิ่งเข้าวิ่งออกได้ คือบางคนบอกว่าเวลาถ่าย dolly in เนี่ย ถ้าตั้งกล้องแนวระนาบกับรางแนวระนาบก็จะเห็นรางถูกไหมครับ วิธีแก้คือคุณยกกล้องให้สูงขึ้นหน่อยนะฮะ จะต่อตัวบอลหรือว่าต่อตัวขาเนี่ยขึ้นไปให้สูงหน่อย มันก็จะพ้นรางแล้วมันก็จะ dolly in ได้ หรือคุณเอียงรางเข้าไปอย่างนี้ก็ได้ อ่ะเดี๋ยวผมปรับกล้องอีกแบบหนึ่งฟึบ นี่ครับ หรือคุณจะ dolly in แบบนี้ก็คือปรับตั้งกล้องเอียงๆอย่างนี้ครับ แล้วคุณก็สามารถสไลด์เข้าไปได้ มันก็จะไม่เห็นรางนะครับ จริงๆ ไม่ต้องเอียงขนาดนี้หรอกเอียงน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือจะถ่ายเป็นแบบ lift up นะครับ แบบขึ้นลิฟต์เลยช็อตขึ้นลิฟต์เลยนะฮะก็อย่างนี้ได้เลยครับ 90 องศาเลย เอาแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ปรับกล้องขึ้นนิดนึง ผมกดให้ดูนะครับ นี่สไลด์ลงไปแบบนี้เลยนะฮะ ฟ้าบนี่นะฮะคุณก็จะได้มุมภาพเคลื่อนไหวแบบแปลกๆ เห็นไหมฮะ ไม่ใช่ทำได้แค่ dolly ซ้ายขวาหรือว่า dolly in dolly out เท่านั้นทำแบบนี้ก็ทำได้เจ๋งไหมครับ นอกจากควบคุมที่ตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ยังสามารถควบคุมผ่านแอปได้ด้วยครับ ใช้โทรศัพท์มือถือ สั่งการเคลื่อนไหวของชุดรางมอเตอร์สไลด์ตัวนี้ได้ด้วย ผ่านทางแอปครับ ชื่อแอปว่า ZeaPon Lab นะครับ ไปดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับ ติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อย เปิดแอปขึ้นมา เขาก็จะทำการเชื่อมต่อระหว่างตัว Zeapon มอเตอร์กับตัวแอปนะฮะพอเชื่อมต่อกันเสร็จเราจะเห็นปริมาณแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เพื่อรู้ว่าตอนนี้แบตเหลือเท่าไหร่ มาหน้าควบคุมครับ หน้าควบคุมจะเป็นวงกลมๆแบบนี้นะครับ ด้านบนจะเป็นชุดอุปกรณ์สไลเดอร์ สังเกตดีๆ จะเห็นว่าชุดของ Zeapon เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่นี้นะเขามีเป็นแบบว่าชุดมอเตอร์ rotate มีชุดมอเตอร์ tilt แล้วก็มีชุด follow focus อีก คือแอปตัวเดียวสามารถควบคุมอุปกรณ์ได้อีกหลายชิ้นเลย แต่ตอนนี้เรามีแต่สไลเดอร์นะครับ เรายังไม่เห็นอุปกรณ์อื่น เราก็ใช้สไลเดอร์ไปก่อนนะครับ อยากเคลื่อนไปทางซ้ายนะครับ ก็โยกคันโยกไปทางซ้ายครับ นี่นะฮะ อยากเคลื่อนไปทางขวาก็โยกไปทางขวานะฮะ ถ้าเราโยกเบาๆ เขาก็จะวิ่งช้าๆ ถ้าเราโยกขวาสุด เขาก็จะวิ่งเร็วปื๊ดเลย เห็นไหมฮะ นี่ฮะ โยกเบาๆ วิ่งช้าๆ นะฮะ โยกแรงสุดปื๊ดเลย นี่แรงสุดประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมี keyframe เอาไว้ให้เรากำหนดครับว่า เราสามารถสั่งให้เจ้าตัวมอเตอร์ตัวนี้พากล้องเราจากจุดเริ่มต้นไปจบตรงไหน นี่สั่งได้นะครับ มี keyframe เอาไว้กำหนดจุดให้การเคลื่อนที่ของเขา 5 จุดด้วยกัน 5 จุดนี้ถามว่ามันทำไมต้องใช้ 5 จุด แค่จุด A ไปจุด B ก็พอแล้วไม่ใช่เหรอเพราะมันก็วิ่งจากนี่มานี่แค่นั้น จริง ๆ แล้วมันมีเรื่องของการเพิ่ม keyframe เข้าไป เพื่อปรับ speed ให้ไม่เท่ากันในแต่ละระยะได้ด้วย มันเป็นยังไง เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อันดับแรกคุณต้องไปที่จุดเริ่มต้นก่อนนะฮะผมมาทางซ้าย สมมุติว่าผมจะให้จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้บังหน้าผมนิดนึงนะ ขออภัย ผมก็กดลงไปตรง keyframe หมายเลข1ครับ จึ้งลงไปนะฮะ จากนั้นผมเลื่อนมาครับ เลื่อนมา เลื่อนมาถึงตรงนี้ฟึบอันนี้คือเริ่มเข้าเฟรมที่เราต้องการแล้ว เราก็ใส่เป็น keyframe หมายเลข2เถิบไปครับช็อตผมจะลากยาวมาถึงตรงนี้ ชึบนี่ตรงนี้นะฮะใส่ keyframe หมายเลข3เข้าไป แล้วก็ผมต่อท้ายนิดนึงให้มันไหลต่อไป ไปจบสักตรงนี้แล้วกันใส่ keyframe หมายเลข4คราวนี้เราจะเห็นแถบสีเหลืองเกิดขึ้นด้านล่าง พอเราใส่ keyframe เข้าไปแล้วนะครับ เราก็สามารถปรับความเร็วได้ครับ นี่เห็นไหมฮะผมปรับความเร็วให้ keyframe ที่ 2 กับ 3 เนี่ยวิ่งเร็วสุดๆเลย เพื่อที่ว่าให้เจ้ามอเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันวิ่งออกตัวช้าๆก่อน ใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วตอนพอถึงเข้าเฟรมปุ๊บทำความเร็วเพิ่มขึ้น เพื่อให้ภาพมันดูมี movement มี speed ที่แตกต่างกันนี่ตอนนี้มันวิ่งมาบังหน้าผมแล้วครับ มันพร้อมแล้วครับ ผมกด play เลยครับ กด play ป้างเข้าไป นะออกตัวช้าๆ มันจะวิ่งช้าๆก่อน พอมาถึงเขตโซนที่ 2 เร็วขึ้น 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 พอเข้าโซนที่ 3 ช้าลง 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 จนกระทั่งหยุดนิ่ง มันจะได้ภาพ dolly ที่นุ่มและมี speed ที่แตกต่างครับ เช่น พุ่งมาแบบค่อยๆออกตัวแล้วก็พอเข้าที่ปุ๊บปืดแล้วก็ ช้าลง นี่เป็นไงเจ๋งไหมฮะ แล้วก็จะมีปุ่มลูกศรวนๆใช่ไหมฮะ ก็คือ loop ถ้าคุณกด play ไว้แล้วเนี่ย แล้วคุณเปิด loop เอาไว้ เขาจะวิ่งวนอยู่อย่างนี้เลยนะฮะ ไปเรื่อยๆเลย เห็นปุ่มสีแดงๆไหมครับทางด้านขวา คุณสามารถสั่งบันทึกวิดีโอ หรือว่าสั่งถ่ายภาพที่ตัวกล้องได้ด้วยนะครับ จากตัวแอปนี้เลย ก็คือคุณต้องเสียบสายรีโมทเข้าไปครับกับตัวมอเตอร์นะครับ เสียบเข้าไปที่กล้อง เสร็จแล้วคุณกดปุ่มนี้ก็จะเป็นการสั่งบันทึกวิดีโอ หรือว่าสั่งถ่ายภาพนิ่งได้เลย เรียกว่าไม่ต้องมายุ่งกับตัวกล้องเลยนะครับ คุณอยู่ไกลๆคุณก็สั่ง record ได้เลยนอกจากเมนูการถ่ายวิดีโอแล้วนะครับ ในชุดนี้เขายังมีเมนูถ่าย Time Lapse ได้ด้วย Time Lapse ก็คือภาพที่แบบว่าเราถ่ายแล้วเรามันเหมือน Fast Speed นะ ทุกอย่างวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ เมนูของตัวแอป ZeaPon Lab เนี่ยทำออกมาค่อนข้างละเอียดมากเลยครับ สามารถปรับแต่ง exposure ได้ด้วย ในกรณีที่คุณถ่ายพระอาทิตย์ตกดิน คุณเริ่มต้นจาก exposure 1นะฮะพอพระอาทิตย์ตกดินมืดลงคุณต้องเร่ง exposure ขึ้นใช่ไหมครับ คุณสามารถกำหนดว่าให้ exposure มันค่อยๆ บวกขึ้นได้ด้วย เจ๋ง แล้วก็ interval time ก็คือระยะห่างนะครับของแต่ละเฟรมว่าต้องการเฟรมเท่าไหร่ ก็สามารถใส่เข้าไปในนี้ได้ เสร็จแล้วมันจะคำนวณให้ครับว่าทั้งหมดกี่เฟรมที่เราถ่ายมา และเป็นเวลาของวิดีโอแอนิเมชันที่เอามาต่อกันแล้ว เป็นเวลากี่วินาที แถมยังมี preset ให้เลือกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายตอนกลางคืนนะฮะ time lapse ตอนกลางคืน หรือว่าถ่ายเมฆวิ่งนะครับ หรือว่าถ่ายดาวนะครับ โอ้ทำได้หลายอย่างเลยนะครับ ถ่ายพระอาทิตย์ขึ้น ถ่ายพระอาทิตย์ตกได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อย เราก็กดถ่ายเลยนะครับ เขาก็จะทำการวิ่งถ่ายให้เลยทันที อันนี้ถือว่าสะดวกมากๆ นี่ฮะ เห็นไหมฮะเขามี preset เยอะเลยนะ ถ่ายน้ำตกก็ได้นะครับ ถ่ายเมืองก็ได้นะครับ ถ่ายเมืองจิ๋วๆก็ได้ ถ่ายเมืองย่อส่วนก็ได้ เยี่ยมมากเลย เป็นยังไงครับ กับอุปกรณ์ที่ชื่อว่า ZeaPON Motorized Micro 2 ตัวนี้นะครับรางสไลด์แบบมีมอเตอร์ที่จะช่วยให้ภาพของคุณนั้นเนียนนุ่ม <laughs> เคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ดูมีคลาส ดูแบบว่าวิดีโอคุณเนี่ยจะดูดีมีคุณภาพมากขึ้นทันทีเลยนะครับ ถ้าใช้อุปกรณ์แบบนี้ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ทั้งเซตนี้ได้ถึง 3 อย่างเลย 16,800 บาทนะครับ ได้รางสไลด์ไมโคร2นะฮะ ได้ชุดมอเตอร์นะครับของ ZeaPon แล้วก็ได้ขาตั้งแบบ low profile นะครับ เป็นขาตั้งที่สามารถตั้งบนโต๊ะได้ จัดจำหน่ายโดยบริษัท COBMedia นะครับ ซึ่งเขาจะทำให้อุปกรณ์ชิ้นนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์กล้องทั่วราชอาณาจักรเลยนะครับ ร้านใหญ่ๆก็มี Big Camera ก็มีนะครับ Zoom Camera ก็มีร้านที่ขายของแบบล้ำๆอย่างเทพแกดเจิตร้านเพื่อนผมก็มีเช่นกันโอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะครับ ลองดูครับ ถ้าคิดว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้จะทำให้วิดีโอของคุณนั้นดูมีราคาดูแพงขึ้น